สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกลุ่ม altcoin นะครับที่กำลังคึกคักขึ้นมานะครับรวมถึง Bitcoin ตอนนี้ที่ก็มีลุ้นนะครับว่ากำลังจะเบรกได้หรือเปล่านะครับยังอยู่ในเส้นคาบเกี่ยวอยู่นะว่าจะไปสวรรค์หรือว่าจะลงนรกนะครับในช่วงช่วงนี้นะครับรวมถึงเรื่องของกลุ่ม altcoin ต่างๆ สาม กลุ่มที่เราจะต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับหลังจากที่มีความคึกคัก ก่อนหน้านี้นะครับนะแล้วก็มีเรื่องของ ไอ ซี พี ที่พัมขึ้นมากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจในวันนี้ วันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับแล้วก่อนที่จะไปดูกันเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับลองดูทาง โอ เค เอ็กซ์ ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับประหยัดค่าธรรมเนียมได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสามารถที่จะเข้าไปรับเนื้อหาพิเศษต่างๆในกลุ่ม Discord กันได้เลยเพียงแจ้งหมายเลขสมาชิกเข้ามาตรงนี้ก็สามารถดูเนื้อหาได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอมา Update ราคาสักนิดนึงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่า มีหลายๆกลุ่มนะครับที่พัมขึ้นมานะครับโดยเฉพาะ Bonk เนาะหรือว่าเหรียญมีมที่อยู่บน Solana ที่เราได้คุยกันไปในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นไปแบบนั้นนั่นแหละนะครับนะเพราะว่าตลาดให้ความสนใจกันนั่นเองนะครับพัมขึ้นมาเกือบๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Ecosystem ที่เกี่ยวข้องกับ Cosmos หรือว่า Atom นั่นแหละนะครับนะอย่าง Injective แล้วก็ Tia แล้วก็ เอ เอ็กซ์ แอล นะครับรวมถึง Arweave ก็พัมขึ้นมาด้วยนะครับใน Ecosystem ของ Solana นะครับนะก็ถือว่ามีอยู่สองกลุ่มเท่านั้นเนาะตอนนี้ที่พัมขึ้นมากลุ่ม Cosmos แล้วก็กลุ่ม Solana นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่พัมขึ้นมาสดๆร้อนๆในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็คือ ไอ ซี พี นั่นเองนะครับนะก็ถือว่าพัมขึ้นมาวันนี้วันเดียวกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึง Axelar ในวันนี้ก็พัมขึ้นมา สามสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า พัมเป็นบางกลุ่มแล้วกันเนาะในขณะที่ราคา Bitcoin เนี่ยยังนิ่งๆทรงๆไม่ค่อยจะไปไหนสักเท่าไหร่นะครับก็เลยส่งผลให้เอาคอยบางกลุ่มก็ไม่ไปบางกลุ่มก็ไปยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่หุ้นสหรัฐกันบ้างนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาพัมเป็น all time high ขึ้นมาเนาะในเรื่องของ หุ้น tech ต่างๆนะครับถ้าเราดูนะครับ Tesla เนาะในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยร่วงไปค่อนข้างแรงนะครับนะกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Meta หรือว่า Facebook ก็ร่วงไปค่อนข้างแรงกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Amazon Square PayPal หกสิบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราดู Bitcoin เนี่ยในตอนปี สองพันยี่สิบสอง ร่วงลงไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า Bitcoin ไม่ใช่ว่าผันผวน มากอะไรสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับหุ้น tech นะครับคือพอๆกันนั่นแหละนะครับถ้าเราดู Meta กับ Tesla นะครับ Tesla ลงแรงกว่า Bitcoin เสียอีกนะลงไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Bitcoin ลงไปแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ถ้าเราดู Year to date ตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้จนถึงในณปัจจุบันนะครับโอเค Facebook พัมขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ Bitcoin นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดู Tesla ลงไปแรงกว่าชาวบ้านแต่ยังขึ้นมาประมาณเกือบๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นไปได้ไหมว่าปีหน้าหลังจากที่มีการเปิด Spot อี ที เอฟ แล้วเนี่ยถ้าเปิดนะจะส่งผลให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้น tech เนี่ยหลั่งไหลเข้ามายังโลก Bitcoin หรือว่ามองว่า Bitcoin เป็นอีกหนึ่ง Asset Class ที่เกี่ยวข้องกับ Tech Company นั่นแหละนะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสมมติถ้าแบบเฮ้ยนักลงทุนคนไหนที่ชื่นชอบหุ้น tech ถูกต้องไหมลงทุน Tesla ลงทุน Facebook ลงทุน Amazon นะครับเขาหาที่จะ shift เงินส่วนหนึ่งไปลงทุนกับ Bitcoin เพราะว่าถ้าเราดูมัน perform ค่อนข้างดีกว่า แล้วก็ movement เนี่ยคล้ายๆกับหุ้น tech อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตนี้กันบ้างนะครับ ชาร์ต Bitcoin เนาะในชาร์ตหนึ่งชั่วโมงจากทางคุณเกิร์ตนะฮะ ก็ถือว่าทำ pattern pump and run นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่แบบเราผ่านในช่วง lead phase pump phase มาแล้วในณขณะนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบกำลังจะเบรกเนาะหรือว่าเป็นช่วง run นั่นแหละนะครับ แต่ยังไปไม่ได้นะเรียกได้ว่าเบรกปุ๊บแล้วก็ย่อออกข้าง ติดติดอยู่กับเส้น trend line ขากดตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูนะจริงๆมันเบรกมาตั้งแต่ช่วง วันพฤหัสที่ผ่านมาแล้วนะครับ ที่เราได้คุยคุยกันเนาะอันนี้ lead phase pump phase แล้วก็นี้เบรกเตรียมที่จะเป็น run phase ถูกต้องไหมครับอ่า run phase คืออันนี้ run phase คืออันนี้นะครับ แต่ประเด็นคือมันยังไม่ไปนะครับ มันเบรกแล้วมันแบบออกข้างนะครับ นิ่งๆทรงๆ ไปทางลงซะมากกว่านะครับนะแล้วก็แนวนี้หรือว่าเส้นนี้ยังรับอยู่นะครับ ก็ขอให้เส้นนี้รับอยู่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะเบรกขึ้นไปหรือว่าถ้ามันจะ play out เหมือนอย่างตัว pump and run นี้นะครับ มันก็ควรที่จะเบรกตัวต้านกดชั้นที่ สอง ตรงนี้นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าตอนนี้มันย่อลงมาเนาะ แล้วก็ตัวต้านกดอันแรกเนี่ยมันเป็นตัว support ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามันดันทะลึ่งแบบนี้แล้วค่อยเบรกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้น่าสนใจนะครับนะ แล้วก็ถ้าเราดูในขณะนี้ Sto หนึ่งชั่วโมงนะ Sto หนึ่งชั่วโมงโดนขายอยู่อย่างหนักหน่วงนะครับในช่วง หนึ่ง ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเราดูโดนขายมากกว่ารอบที่แล้วอีกนะ โดนขายมากกว่ารอบที่แล้วอีก แต่ประเด็นคือเกิดอะไรขึ้นครับ ราคายกตูดหรือว่าทำ bullish divergence ในระดับเล็กๆนะครับหนึ่งชั่วโมงนะในของ Sto นะครับ ก็ขอให้ มันไปแบบนี้ได้แล้วกันนะ ถ้าไปแบบนี้ได้หรือว่าถ้าเบรกประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน อ่า สี่หมื่นสองพันสามร้อย เนี่ยน่าลุ้นนะครับนะ หรือว่าถ้าให้ดีเบรกหัวตรงนี้ไปเลยนะครับ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูเนาะยังไงแจ้งเตือนแล้วก็ตั้งเตือนในโปรแกรม Tradingview เอาไว้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Layer สองกันบ้างนะครับ ก็ถือว่า Arbitrum เป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้นะครับในเรื่องของการ settlement Data ต่างๆ ลงไปยัง Layer หนึ่ง อย่าง Ethereum นั่นเองนะครับนะก็ Arbitrum ตอนนี้จ่ายไปกว่า สี่จุดสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วงเดือน November ที่ผ่านมานะครับหรือว่าร้อยกว่าล้านบาทนั่นแหละนะครับก็ถือว่าโอเค การใช้งาน Arbitrum เป็นผู้นำแซง โอ พี ไปค่อนข้างเยอะนะเกือบเกือบเท่าตัวนะครับในเรื่องของการใช้งานนะนะก็ยังไงต้องจับตานะครับนะที่ สี่ ก็คือเป็น ซี เค Sync อันนี้ก็ต้องจับตาเช่นเดียวกันนะครับที่ หก คือ Base Base นี่คือของ Coinbase นั่นแหละนะครับที่ เจ็ด คือ Polygon นะแต่ก็ผู้นำคือ Arbitrum อยู่ในณขณะนี้นะครับแต่ก็ทีนี้ฉะนั้นหลายๆ คนก็คงจะมองๆแหละเนาะว่าเฮ้ยการที่ Layer สองมันควรที่จะแบบประหยัดเงิน หรือว่าควรที่จะ save cost ต่างๆนะครับแต่ถ้าถ้าเราดูเนาะในเรื่องของการ จ่ายไปให้กับ Layer หนึ่งเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับกว่าร้อยล้านบาทนะในช่วงเดือน November ที่ผ่านมานะครับแต่ผมคิดว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรนะอันนี้ก็อาจที่จะเป็นมุมมองของคนที่ ไม่ได้ชื่นชอบ Layer สองแล้วกันนะเอาประมาณนั้นแล้วกันนะครับซึ่งเขาก็มองแล้วว่า Layer หนึ่งอย่าง Solana น่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับนะก็ถือว่า Solana ถูกแล้วก็เร็วไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องพึ่ง Layer สองอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับซึ่งในขณะนี้ Solana ก็ มีในเรื่องของยอดเทรด DEX Volume เนี่ยเยอะมากๆนะครับสูงกว่า Ethereum ได้แล้วนะครับนะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะในณขณะนี้นะครับหรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่าคน ยอมที่จะไปเทรดบน Solana มากกว่ายอมที่จะไปเทรดบน Ethereum เพราะว่าค่าแก๊สอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแต่ Solana มันมันเร็วแรงแล้วก็ถูก แล้วก็มี Bonk ด้วยนะครับในในขณะนี้คนก็คงจะไปใช้งาน Bonk หรือว่าไปซื้อขาย Bonk กันค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ DEX บน Solana จะพัมขึ้นมาก็ต้องรอจับตา Ecosystem ของ Solana ให้ดีในช่วงช่วงนี้นะครับประกอบกับนะครับในเรื่องของ mobile นะครับนะหรือว่ามือถือ Saga นั่นแหละนะครับที่เขาได้เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้แล้วนะครับสำหรับมือถือ Solana นะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ Solana เขาทำมือถือด้วยนะแต่ประเด็นคือคนที่ใช้มือถือ Solana นะครับแล้วก็โหลดแอป Bonk นะครับจะได้ AirDrop ไปนะครับนะซึ่งถ้าเราดู AirDrop เนี่ยมูลค่าก็ห้าร้อยกว่าเหรียญนะครับนะห้าร้อยกว่าเหรียญซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ อารมณ์เหมือนได้โทรศัพท์มาฟรีๆนะครับคนก็ไปแห่ซื้อโทรศัพท์ Solana กันไปซะเพียบเลยนะครับในณขณะนี้ก็เลยได้ส่งผลให้ ของขาดโซเอาไปแล้วนะครับสำหรับ มือถือของ Solana นะครับ ก็คือเหมือนได้เหมือนแทบจะได้เครื่องมาฟรีนะพอเราโหลด Solana มาปุ๊บใช้งาน Bonk ปุ๊บ ได้รับเหรียญ Bonk ขายก็คือเหมือนได้เครื่องฟรีนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่คนจะเข้าไปแห่ซื้อกันนั่นเองก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ Solana Mobile จะได้รับความนิยมอะไรมากกว่านี้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเราดูราคา Solana ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าคล้ายๆกับ บิตคอยน์เหมือนกันนะครับที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันย่อลงมาเนาะมีการเทขายค่อนข้างหนักนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำ bullish divergence ขึ้นมานะครับก็ต้องรอดูว่าจะเบรกต้านกดตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของ chart day ในตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังอยู่เหนือศูนย์อยู่สำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็รอลุ้นให้มัน cross ตัดขึ้นไปแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนจะ cross ตัดขึ้นไปเนาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่โอเคโดนตบลงมาอีกรอบหนึ่งก็ต้องรอดูว่าถ้ารอบนี้มันบีบตัวแล้ว cross กลับขึ้นไปแบบนี้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเอาคอต่างๆจะ perform ดีหรือไม่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าว AVAX กันบ้างนะครับข้อมูล on chain นะครับคือในขณะนี้การเทรด Decentralized Exchange บน AVAX เนี่ยสูงที่สุด เลยนะครับนะในช่วงปีปีนี้นะครับสำหรับ chain อย่าง AVAX รวมถึงมีการ burn เหรียญ AVAX กว่า สามแสนสองหมื่น เหรียญนะครับแล้วก็ ที วี แอล นะครับหรือว่าเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้าไปใน chain AVAX พุ่งขึ้นมากว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายได้นะครับพุ่งขึ้นไปเป็น all time high revenue ในณขณะนี้เลยนะครับนะก็ถือว่า คึกคักจริงๆนะครับทั้งการ burn การใช้งานต่างๆนะครับ DEX Volume Peak เป็น all time high แล้วก็ Active Address นะครับก็เริ่มพุ่งขึ้นมาในช่วงช่วงนี้นะครับก็ถือว่าในณขณะนี้หลายๆคนเริ่มที่จะไปเก็งกำไรเหรียญมีมบน AVAX หรือไม่อารมณ์แบบว่าเหรียญมีมบน Solana อะไรแบบนี้นะครับนะก็ยังไงรอดูกันต่อไปว่า AVAX จะพัมขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูราคา AVAX ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเบรกกรอบสี่เหลี่ยมแบบที่เราคุยๆกันไปในไลฟ์กันบ่อยๆนะฮะแต่ถ้าเราดูวัดเป้าเนาะก็จริงๆก็ถือว่า AVAX ถึงเป้าตัวกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะหยุดแค่นี้เนาะมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อ ก็ได้นั่นแหละนะครับแต่มันอาจจะออกข้างก็เป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆในขณะนี้เพราะมันพัมขึ้นมาเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลยในตอนนี้นะครับก็ยังไงแล้วถ้าใครอดใจไม่ไหวนะครับยังไงถ้ามันหลุดเส้นสิบอาจจะต้องพิจารณาอาจจะหาทางออกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเส้นสิบค่าเฉลี่ยในชาร์ต day นะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับใครที่รอได้นะครับผมมองว่ารอสี่ชั่วโมงให้ Sto มันย่อลงมาจะปลอดภัยกว่าค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเงี้ยอารมณ์แบบย่อลงมาช่วงเนี้ยนะครับแบบเนี้ย จะดีกว่านะครับอันนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะแต่ในขณะนี้ราคาพัมขึ้นไปค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเป็นผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผมมองว่ารอให้ Sto สี่ชั่วโมงมันลงมาต่อให้ราคามันแพงกว่านี้นะแต่ Sto สี่ชั่วโมงมันลงมาผมมองว่าปลอดภัยกว่ามากๆเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของทางคุณไมค์นะครับในเรื่องของ altcoin ที่ต้องจับตาหลังจากที่ก่อนหน้านี้คนโอ้โหรวยๆกับทาง เจ ที โอ ค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของเหรียญมีมอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรที่ต้องจับตากันหลังจากนี้นะครับนะอย่างแรกเนี่ยก็คือ Injective นะครับอันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมผมมองว่า Ecosystem ของ Injective มันชักเริ่มที่จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆรวมถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับ Cosmos เกี่ยวกับ Atom เนี่ยหรือว่าหรือว่าเกี่ยวกับ Internet of Blockchain ตาม vision ของเขาเนี่ยอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับซึ่ง Injective ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นที่กำลังพัมขึ้นมานะครับรวมถึงอย่างที่บอกนะครับว่า Atom ก็มีการพัมขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีคนเข้าไปใช้งานเยอะนั่นแหละนะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้า Injective พัมยังไงแล้ว Helix App ก็จะมีคนใช้งานที่เยอะขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็น เด็กที่เป็นที่หนึ่ง ของเขาอยู่แล้วนะฮะซึ่งมีให้เทรดทั้งแบบ swap ธรรมดาแล้วก็มี perpetual นะครับหรือว่าการเทรด derivative นั่นแหละนะครับก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องจับจ้องนะครับว่าตัว Helix นี้จะมีเหรียญอะไรออกมาสำหรับ AirDrop ในอนาคตหรือเปล่านะครับเพราะว่า AirDrop คริปโตนี่คือแจกเงินแจกเงินกันเป็นแสน เป็นล้านเหมือนกันยังไงก็ต้องลองจับตากันให้ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระวัง AirDrop แบบ scam ด้วยนะมันก็มีเยอะเหมือนกันคุณจะต้องใช้ความรู้เยอะเหมือนกันนะครับยังไงอย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆศึกษาด้วยตัวเองนะครับอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ต้องจับตามองบน Ecosystem ของ Injective นะครับก็คือ Telis Protocol นั่นเองนะครับหรือว่าเป็น เอ็น เอฟ ที Marketplace นั่นแหละก็ต้องไปศึกษาจับจ้องนะครับเพราะว่าถ้าอนาคต เอ็น เอฟ ที มา ที่อยู่บน Injective อะเนาะก็อาจที่จะส่งผลให้มีความคึกคักในโปรเจกต์นี้กันได้นะครับนะแล้วก็นอกจาก Ecosystem ของ Injective นะครับยังมี Ecosystem ของ Celestia ด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้เขาจะแจก AirDrop หรือเปล่าเพื่อนๆต้องไปศึกษาไปลองดูกันเอาเองนะครับเพราะว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเค Ecosystem หนึ่งก็คือ Injective เนาะที่กำลังพัมขึ้นมามีคนใช้งานค่อนข้างเยอะในขณะนี้ Ecosystem ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือเป็น Ecosystem ของ Celestia นะครับก็ต้องไปจับจ้องโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Ecosystem ที่สามนะครับก็คือ Aptos นั่นเองนะครับนะก็ต้องรอดูว่าจะมี AirDrop เหรียญที่อยู่ใน Ecosystem ของเขาตามๆแบบ Solana ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในขณะนี้ยังไม่ได้มีเหรียญอะไรที่อยู่ใน Ecosystem ของเขาที่แจก AirDrop นั่นแหละนะครับนะสาย AirDrop ยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาตัว Ecosystem ที่ สาม นี้กันได้ ก็มีอยู่ สาม Ecosystem นี้นะครับ จากทางคุณไมค์ก็ลองเข้าไปติดตามเขากันดูได้นะครับสำหรับสายล่าของรางวัลสายล่า AirDrop นะครับสำหรับใครที่เป็นสายกราฟนะครับก็ต้องรอดูนะว่าคนเข้าไปล่า AirDrop กันที่ไหนนะครับบางทีกลุ่มต่างๆเหล่านั้นอาจอาจที่จะได้รับความนิยมมากขึ้นไปหลังจากนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ไอ ซี พี กันบ้างนะครับล่าสุดพัมขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับนะสำหรับเหรียญอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์นะครับนะถ้าเราดูนะตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดสี่สี่ แล้วนะครับขึ้นมาจากแนวต้านขากดนะครับแนวนี้นะครับที่เราได้ตีกันไปเนาะในไลฟ์นะฮะก็โอเคพอตีขึ้นไปแบบนี้ถ้าเราดูนะฮะก็พัมขึ้นมาจากแนวที่มันเบรกขึ้นไปราวๆ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเร็วมากๆเลยนะใช้ระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับถือว่าโหดมากๆเลยนะครับนะสำหรับ เหรียญเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าตั้งแต่เกิดมานะสำหรับ ไอ ซี พี นะครับราคาร่วงลงมาเลยนะจากแบบพันกว่านะครับเปิดตัวมาปุ๊บคือเปิดตัวมาในช่วง bear run ไปดีนะฮะร่วงลงมาจากพันกว่านะครับลงมาเหลือสี่เหรียญนะครับนะก็ถือว่าลงมาโหดมากๆนะครับก็ต้องรอดูว่าจะกลับไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งหลายๆคนก็เก็งแล้วเนาะว่า ไอ ซี พี เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกเชนนะครับเป็น layer หนึ่งบล็อกเชนที่ เขาเรียกว่ายังไงเดีย มีความจุนะครับหรือว่าสามารถ จุ Data เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีต้นทุนเนี่ยที่ต่ำมากๆนะครับ low cost ปลอดภัย scalable นะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะเพื่อนๆนะใครๆก็ต้องบอกว่าของตัวเองดีเนาะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยจะต้องพิสูจน์ในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เข้าไปใช้งานถ้ามีถ้าไม่มีคนใช้งานเยอะ มันอาจจะดีจริงก็ได้นะครับแต่ในขณะนี้เรายังวัดแบบนั้นไม่ได้มันใหม่มากๆก็ต้องรอดูจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็ถ้ากระแสในเรื่องของ layer หนึ่งมาแทน layer สองหรือว่ากลับมาคึกคักเนี่ยอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ราคาในขณะนี้มันพัมไปแรงมากๆเนาะถ้ายังไงหลุดเส้นสิบนะครับถ้าเราดูนะถ้าหลุดเส้นสิบเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องไปก่อนละกันนะเพื่อนๆมันพัมไปแรงมันอาจที่จะมีการย่อลงมาแรงด้วยเช่นเดียวกันยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับอย่าลืมเข้าไปรับส่วนลดค่าธรรมเนียมของทาง โอ เค เอ็กซ์ กันได้เลยนะครับส่วนลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตลอดชีวิตหรือว่า lifetime เลยนะครับถือว่าประหยัดกันไปได้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ ถือว่ามี Pool of Reserve หรือว่ามีการเช็คในเรื่องของเงินในกระเป๋าของ Exchange ของเขาได้นะครับจะได้อุ่นใจกันได้อย่างเพิ่มมากขึ้นก็ลองเช็คดูกันได้นะครับรวมถึงคนที่เทรดทาง โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปรับ ของรางวัลนะครับถึง สามสิบเอ็ด เดือนนี้นะครับนะใกล้แล้วนะเพื่อนๆนะจะได้ไม่พลาดกันนั่นแหละนะครับเพราะว่าเราไม่เสียอะไรสมมติถ้าใครที่เทรดอยู่แล้วนะกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้หมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือรถแบบ รถรุ่นใหญ่เลยนะมูลค่ากว่า สองแสน เหรียญนะครับนะรางวัลที่สองก็คือ Bitcoin รางวัลที่สามก็คือ Ethereum นะครับก็ยังไงเข้าไปเปิด กันได้นะครับนะเป็น Mystery Supercar นะครับไม่รู้คันไหนเหมือนกันนะยังไงก็รอลุ้นกันละกันนะครับซึ่งเงื่อนไขในการเปิดสุ่มนะครับก็คือ สองหมื่นห้าพัน เหรียญใน volume ของการเทรดเนาะก็เข้าไปสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับถึง สองหมื่นห้าพัน ก็ไปสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับนะแล้วก็คนที่ สมัคร โอ เค เอ็กซ์ ผ่านทาง Crypto Dog อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปสมัครทาง crypto dog dot news slash member นะครับ เพื่อที่จะดูในเรื่องของเนื้อหาต่างๆ แล้วก็ใช้สูตรในการคำนวณ position ต่างๆ กันได้นะครับ เราจะได้ไม่ over trade แล้วก็เทรดได้อย่างสบายใจ รวมถึงสามารถที่จะเข้าไปดูในกลุ่ม Discord กันได้ด้วย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวโอ้ยไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะ พอดีผม ป่วยนะครับนะ เป็นโควิดนะครับนะ ยังไงต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆในช่วงนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ แสดงความห่วงใยกันมาด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวโอ้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ